สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ IR Plus Podcast ครับ พื้นที่สำหรับคนทำงานนักลงทุนสัมพันธ์ ที่อยากจะเข้าใจตลาดทุนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาเอ่อพิจารณาเนื้อหาเกี่ยวกับมาตรฐาน IFRS S1 แล้วก็ S สอง นะครับ ว่าด้วยเรื่องการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน แล้วก็สภาพภูมิอากาศ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในการยกระดับการรายงานของธุรกิจในปัจจุบันเอ่อเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ครับประเด็นแรกเนี่ยคือเรื่องการเชื่อมโยงระหว่างการปฏิบัติตามมาตรฐาน กับการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันนะครับ ผมว่ามันยังจำเป็นต้องแสดงให้เห็นเอ่อชัดเจนกว่านี้จับต้องได้มากกว่านี้ครับ
ใช่เลยค่ะ จุดนี้ อืมสำคัญมากเลยนะคะ ในเนื้อหาที่ส่งมาเนี่ยมีการพูดถึงนะคะว่า องค์กรที่ทำตามมาตรฐาน S วัน S ทู เนี่ยจะได้เปรียบคู่แข่งนะ เข้าถึงแหล่งทุนง่ายขึ้น เพราะโปร่งใส นักลงทุนก็จะเชื่อมั่นมากขึ้น
ครับครับ
ซึ่งประเด็นนี้ถูกต้องในหลักการนะคะ แต่สิ่งที่เอ่ออาจจะยังขาดไปนิดหนึ่งคือความรู้สึกร่วม หรือความเชื่อของคนอ่านว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอะค่ะ
อ๋อ
เพราะตอนเนี้ยมันยังแบบว่าดูเป็นคำกล่าวอ้างกว้างๆไปหน่อย ไม่ได้ชี้ให้เห็นกลไกที่มันเป็นรูปธรรมว่าไอ้ความได้เปรียบที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือวัดผลได้แบบไหนกันแน่ มันเลยยังเอ่อขาดน้ำหนักไปนิดหนึ่งที่จะให้คนอ่านรู้สึกว่าอ๋อเออจริงด้วย การลงทุนลงแรงทำเรื่องนี้เนี่ย มันจะกลับมาเป็นประโยชน์ที่ชัดเจนแบบนี้นี่เองอะไรทำนองนั้นนะคะ
เข้าใจเลยครับ คือเหมือนกับเราบอกว่าทำดีแล้วจะได้ดี แต่ว่าไม่ได้อธิบายให้เห็นภาพชัดๆ ว่าความดีนั้นน่ะมันส่งผลเป็นรูปธรรมยังไงในทางธุรกิจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้คนยังอาจจะลังเล ว่าเอ๊ะ มันจะคุ้มค่ากับการลงทุนลงแรงหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนเราเห็นปลายทางแต่ยังไม่ค่อยเห็นเส้นทางที่จะเดินไปถึงจุดนั้นนะคะ ข้อเสนอแนะก็คืออาจจะต้องลงรายละเอียดให้ลึกขึ้นในส่วนนี้นะคะ ลองชี้ให้เห็นกลไกหรือ pathway ที่ทำให้เกิดความได้เปรียบนั้นจริง ๆ ขึ้นมา อาจจะยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวอย่างเดียวนะคะ อาจจะสักสองสามมุมมองก็ได้ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น
ครับ
ตัวอย่างเช่นนะคะ กลไกแรกอาจจะอธิบายว่า การที่บริษัทเปิดเผยข้อมูลความเสี่ยง แล้วก็โอกาสด้านสภาพภูมิอากาศอย่างละเอียดตาม S ทู เนี่ยนะคะ มันช่วยให้นักลงทุนสถาบันการเงิน หรือแม้แต่บริษัทประกันภัยเนี่ยเขาสามารถประเมินความเสี่ยงระยะยาวของบริษัทได้แม่นยำขึ้นมากๆเลย เมื่อเทียบกับบริษัทที่ไม่เปิดเผย หรือเปิดเผยแบบเอ่อผิวเผิน
อ๋อ ครับ
แล้วผลที่ตามมาคืออะไร ก็คือความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นถูกไหมคะ มันอาจจะแปลไปสู่ เอ่อต้นทุนทางการเงินหรือ cost of capital ที่ต่ำลงได้จริง ๆ เพราะว่าความเสี่ยงที่เขารับรู้มันน้อยลง หรืออาจจะทำให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนสีเขียวหรือ Green Finance ได้ง่ายขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นแหล่งทุนที่กำลังเติบโตอย่างมหาศาลเลยนะคะตอนนี้
น่าสนใจมากครับ การเชื่อมโยงไปถึงเรื่อง cost of capital หรือ green finance เนี่ย เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนจับต้องได้เลยนะครับ แล้วมีกลไกอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่พอจะยกมาเสริมได้อีก
มีค่ะ อีกกลไกหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องนวัตกรรม แล้วก็การสร้างความแตกต่างค่ะ
นวัตกรรม
ใช่ค่ะ คือการที่บริษัทต้องมาวิเคราะห์ แล้วก็รายงานความเสี่ยงและโอกาสตามกรอบ เอส หนึ่ง เอส สอง อย่างจริงจังเนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำรายงานส่งเฉยๆนะคะ แต่มันเหมือนเป็นการบังคับกลายๆ ให้องค์กรต้องหันมามองกระบวนการภายใน ผลิตภัณฑ์ บริการ แล้วก็ห่วงโซ่อุปทานของตัวเอง ผ่านเลนส์ของความยั่งยืนอย่างเข้มข้นขึ้น ซึ่งการวิเคราะห์ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันมักจะไปจุดประกายให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นมาได้
อ๋อครับ
อย่างเช่นการพัฒนาสินค้าหรือบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น การปรับปรุงกระบวนการผลิตให้ลดการปล่อยคาร์บอน หรือการไปหาแหล่งวัตถุดิบที่ยั่งยืน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสามารถสร้างความแตกต่างในตลาดได้นะคะทำให้สินค้าหรือแบรนด์เรามีความน่าสนใจมากขึ้นในสายตาผู้บริโภคยุคใหม่ ที่เขาใส่ใจเรื่องนี้กันมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสุดท้ายมันก็นำไปสู่ส่วนแบ่งทางการตลาดที่อาจจะเพิ่มขึ้น หรือความสามารถในการตั้งราคาที่สูงขึ้นได้ด้วยซ้ำไปค่ะ
อืม การมองว่ากระบวนการทำรายงานตรงนี้เองเป็นตัวกระตุ้นนวัตกรรม ได้นี่ก็น่าสนใจนะครับ เปลี่ยนจากภาระให้กลายเป็นโอกาสได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกมุมนะคะที่มองข้ามไม่ได้เลย คือเรื่องทุนมนุษย์ค่ะ หรือ talent acquisition and retention
บุคลากรนี่เอง
ค่ะ ในยุคนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มคนเก่งๆ ที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ เขาไม่ได้เลือกทำงานโดยดูแค่ผลตอบแทนอย่างเดียวแล้วนะคะ
ครับ
แต่เขาดูเรื่องคุณค่าแล้วก็ความเชื่อขององค์กรด้วย บริษัทที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการทำธุรกิจอย่างยั่งยืน มีความโปร่งใสในการรายงานข้อมูลตามมาตรฐานที่น่าเชื่อถืออย่าง เอส วัน เอส ทู เนี่ย มักจะดึงดูดแล้วก็รักษาคนเก่งๆ เหล่านี้ไว้ได้ดีกว่า ซึ่งในระยะยาวแล้ว การมีทีมงานที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความผูกพันกับองค์กรสูงเนี่ย ถือเป็นความได้เปรียบทางการแข่งขันที่สำคัญมากๆเลยค่ะ การใส่ตัวอย่างกลไกที่มันหลากหลาย แล้วก็ชัดเจนแบบนี้ลงไป จะทำให้ข้อความเรื่องความได้เปรียบมันมีพลัง แล้วก็น่าเชื่อถือขึ้นมากเลยค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ การใส่รายละเอียดกลไกที่เป็นรูปธรรม ทั้งเรื่องต้นทุนการเงิน นวัตกรรม แล้วก็เรื่องบุคลากรทำให้ภาพมันชัดเจน แล้วก็หนักแน่นขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้มาไปต่อกันที่ประเด็นที่ สอง ซึ่งก็
เอ่อค่อนข้างเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ คือเรื่องของการบูรณาการข้อมูลระหว่าง เอส หนึ่ง กับ เอส สอง ครับ ความท้าทายตรงนี้คือการทำให้เห็นว่าข้อมูลความเสี่ยงทางการเงินหรือ เอส หนึ่ง กับข้อมูลด้านสภาพภูมิอากาศหรือความยั่งยืนหรือ เอส สอง เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแยกส่วนกัน แต่ต้องถูกมองแล้วก็นำเสนออย่างบูรณาการกันได้
ถูกต้องเลยค่ะ เนื้อหาที่ส่งมาอธิบายได้ดีนะคะว่า เอส หนึ่ง โฟกัสที่ภาพรวมความเสี่ยง โอกาส แล้วก็ข้อมูลทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน ส่วน เอส สอง จะเจาะลึกไปที่ประเด็นด้านสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะ การแยกอธิบายเพื่อให้เข้าใจขอบเขตเบื้องต้นเนี่ยมันก็จำเป็นอยู่ค่ะ แต่จุดที่ต้องยกระดับขึ้นไปอีก คือการแสดงให้เห็นถึงปฏิสัมพันธ์ หรือความเชื่อมโยงระหว่างข้อมูล สอง ชุดนี้อย่างลึกซึ้ง
อืม
ตรงต่อตัวเลขทางการเงิน ผลการดำเนินงานแล้วก็มูลค่าของกิจการหรือ เอส วัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ถ้าเรานำเสนอแยกส่วนกันไปเรื่อยๆนะคะ ผู้อ่านอาจจะเอ่อยังมองไม่เห็นภาพรวมตรงนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องโลกร้อน หรือความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย มันถึงมาเกี่ยวกับงบดุลหรืองบกำไรขาดทุนของบริษัทได้
จริงครับ บางทีคนอาจจะมองว่า เอส สอง เป็นเรื่องของฝ่ายสิ่งแวดล้อม หรือฝ่าย ซี เอส อาร์ ไปเลย ไม่ได้เกี่ยวกับฝ่ายการเงินโดยตรง ทั้งที่จริงๆ แล้วมันกระทบกันเต็มๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือความเข้าใจผิดที่เอ่อค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะคะ ข้อเสนอแนะคือต้องเน้นย้ำค่ะ แล้วก็สาธิตความเชื่อมโยงนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น อาจจะใช้การเล่าเรื่อง หรือยกกรณีศึกษาเพื่อแสดงให้เห็น cause and effect chain หรือห่วงโซ่ของเหตุและผลนะคะ
ครับครับ
ตัวอย่างเช่นนะคะ ลองอธิบายว่าความเสี่ยงทางกายภาพหรือ physical risks จากสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนรุนแรงขึ้น เช่นน้ำท่วมฉับพลัน ภัยแล้งที่ยาวนาน หรือพายุที่รุนแรงขึ้น ซึ่งเป็นข้อมูลภายใต้ เอส สอง นะคะ มันไม่ได้จบแค่สร้างความเสียหายให้ชุมชนนะคะ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อมูลค่าสินทรัพย์ของบริษัทเลย หรือ เอส หนึ่ง เช่นโรงงานอาคารที่ดินอาจจะเสียหายหรือด้อยค่าลง ประเมินมูลค่าใหม่แล้วต่ำลง หรือมันอาจจะกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทำให้วัตถุดิบขาดแคลน การขนส่งล่าช้า ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น อันนี้ก็ เอส หนึ่ง แล้วก็กระทบต่อรายได้ด้วย อันนี้ก็ เอส หนึ่ง อีก เพราะผลิตสินค้าส่งมอบไม่ทัน เสี่ยงจากการเปลี่ยนผ่านหรือ transition risk ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงนโยบาย กฎหมาย เทคโนโลยี หรือความต้องการของตลาดเพื่อมุ่งสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ อันนี้ก็เป็นข้อมูลภายใต้ เอส สอง อีกเหมือนกัน อย่างเช่น การเก็บภาษีคาร์บอน การบังคับใช้มาตรฐานประสิทธิภาพพลังงานที่เข้มงวดขึ้น หรือการที่ผู้บริโภคหันไปนิยมสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มันก็ส่งผลกระทบต่อรูปแบบธุรกิจ หรือ business model เดิมๆของบริษัทได้ อาจทำให้รายได้ลดลง หรือต้องมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนปรับเปลี่ยนเทคโนโลยี หรือกระบวนการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อันนี้ก็กระทบ เอส หนึ่ง เต็มๆค่ะ
การยกตัวอย่างที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ด้าน เอส สอง เข้ากับผลกระทบทาง เอส หนึ่ง แบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นความเสี่ยงทางธุรกิจจริง ๆ ที่ต้องบริหารจัดการ
แน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องมองในมุมของโอกาสด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ความเสี่ยงอย่างเดียว
ครับ
เช่นการที่บริษัทลงทุนในเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียน อันนี้คือ เอส สอง ใช่ไหมคะ มันอาจจะช่วยลดต้นทุนค่าไฟฟ้าในระยะยาวได้ อันนี้ก็เป็นผลบวกต่อ เอส วัน หรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืน อันนี้ เอส สอง ก็สามารถสร้างแหล่งรายได้ใหม่ หรือ new revenue streams ได้ อันนี้ก็ เอส วัน เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันได้ด้วย การแสดงให้เห็นปฏิสัมพันธ์ทั้งด้านบวกและลบแบบเนี้ยนะคะ จะทำให้ผู้อ่านเข้าใจได้เลยว่า เอส วัน กับ เอส สอง เนี่ยไม่ใช่แค่กล่องข้อมูล สอง กล่องที่วางแยกกัน แต่มันเป็นเหมือนเหรียญสองด้านของเรื่องเดียวกันเลย ก็คือเรื่องความอยู่รอด แล้วก็การเติบโตของธุรกิจในระยะยาว การบูรณาการมุมมองนี้จะทำให้การรายงานข้อมูลมีความหมายมากขึ้น สะท้อนความเป็นจริง แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของผู้บริหารแล้วก็นักลงทุนได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ การมองให้ทะลุถึงความเชื่อมโยง แล้วก็ผลกระทบข้ามกันได้แบบนี้ จะเปลี่ยนมุมมองต่อการรายงานไปได้เยอะเลยครับทำให้เห็นว่ามันคือเครื่องมือในการเข้าใจธุรกิจตัวเองอย่างลึกซึ้งขึ้นด้วย ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่เราจะพิจารณากันในวันนี้นะครับ ก็คือการนำเสนอเนี่ยควรจะยกระดับมุมมองจากการเป็นเพียงแค่ข้อกำหนดที่ต้องปฏิบัติตามหรือ compliance ไปสู่การเป็นเครื่องมือที่สร้างข้อมูลเชิงลึกเพื่อการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์หรือ strategic insight ให้ได้
ประเด็นนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ แล้วก็เป็นการต่อยอดจาก สอง ประเด็นแรกที่เราคุยกันมานะคะ เนื้อหาที่ส่งมาสรุปได้ดีนะคะ ถึงผลลัพธ์ของการทำตามมาตรฐาน เช่น ความโปร่งใส ความน่าเชื่อถือ ความยั่งยืน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่เราสามารถผลักดันมุมมองให้ไปไกลกว่านั้นได้อีก คือการเน้นย้ำว่าข้อมูลที่ได้จากการทำรายงานตาม เอส วัน และ เอส สอง เนี่ย มันไม่ใช่แค่เอกสารส่งการบ้านที่ต้องทำให้เสร็จๆไปตามกฎนะคะ
ครับ
แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคือขุมทรัพย์ข้อมูลที่มีค่ามหาศาลเลยสำหรับการขับเคลื่อนกลยุทธ์ขององค์กรเอง รวมถึงเป็นข้อมูลสำคัญที่นักลงทุนแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่น ๆ เขาใช้ในการประเมินอนาคต แล้วก็ศักยภาพของบริษัทในระยะยาวด้วยค่ะ
อันนี้น่าคิดมากเลยครับ ถ้าองค์กรมองว่ามันเป็นแค่ภาระ หรือเป็นแค่ต้นทุนที่ต้องจ่ายเพื่อ compliance อย่างเดียว ก็อาจจะทำแบบขอไปที หรือจ้างที่ปรึกษาทำให้มันจบ ๆ ไป
ใช่ค่ะ
ซึ่งแบบนั้นก็จะพลาดโอกาสในการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือ mindset shift ที่สำคัญมากจากการมองแบบ reactive compliance ไปสู่ proactive strategy นะคะ ข้อเสนอแนะคือ ต้องปรับทั้งมุมมองแล้วก็ภาษาที่ใช้ในการนำเสนอ เพื่อสะท้อนให้เห็นว่า เอส วัน และ เอส สอง เป็นเครื่องมือทางกลยุทธ์ได้อย่างไรบ้าง อาจจะลองชี้ให้เห็นเลยค่ะว่า ข้อมูลความเสี่ยงและโอกาสด้านความยั่งยืนและสภาพภูมิอากาศที่วิเคราะห์ออกมาตาม เอส วัน เอส สอง เนี่ย สามารถนำไปต่อยอดในการกำหนดทิศทาง แล้วก็กลยุทธ์ทางธุรกิจได้อย่างไร
อืม
เช่น ผู้บริหารสามารถใช้ข้อมูลนี้ในการตัดสินใจว่าจะลงทุนในเทคโนโลยีคาร์บอนต่ำตัวไหนดี หรือจะปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างไร หรือจะพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์เทรนด์ความยั่งยืนที่กำลังมาแรงได้อย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างนะครับ บริษัทพลังงานอาจจะใช้ข้อมูล transition risk เพื่อตัดสินใจลดการลงทุนในเชื้อเพลิงฟอสซิล แล้วก็เพิ่มการลงทุนในพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น หรือบริษัทสินค้าอุปโภคบริโภค อาจจะใช้ข้อมูลความต้องการของผู้บริโภคด้านบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืน เพื่อปรับเปลี่ยนไปใช้วัสดุรีไซเคิลหรือที่มันย่อยสลายได้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
การยกตัวอย่างการนำข้อมูลไปใช้ตัดสินใจในเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการลงทุน หรือการปรับโมเดลธุรกิจแบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่ามันเป็นเรื่องของกลยุทธ์จริง ๆ ไม่ใช่แค่การรายงานเฉยๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ระดับผู้บริหารระดับสูงเท่านั้นนะคะ ข้อมูลเหล่านี้ยังช่วยให้ฝ่ายบริหารจัดการความเสี่ยง สามารถมองเห็นภาพรวมความเสี่ยงขององค์กร หรือ Enterprise Risk Management E R M ได้ครบถ้วนมากขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่มองความเสี่ยงทางการเงินแบบเดิมๆ แต่รวมความเสี่ยงด้าน อี เอส จี เข้าไปด้วยทำให้การบริหารจัดการความเสี่ยงมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
นอกจากนี้ คณะกรรมการบริษัทหรือ Board of Directors ก็สามารถใช้ข้อมูลนี้ในการกำกับดูแลหรือ governance เพื่อให้มั่นใจว่าฝ่ายบริหารมีแผนรับมือกับความเสี่ยง และก็แสวงหาโอกาสด้านความยั่งยืนอย่างเหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ การใช้ข้อมูลนี้ในการสื่อสารกับนักลงทุนหรือ Investor Relations เพื่อสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ระยะยาว และก็ความสามารถในการปรับตัวของบริษัทท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงต่างๆ การเน้นย้ำบทบาทเชิงกลยุทธ์ในหลายมิติแบบนี้แหละค่ะ จะช่วยยกระดับความสำคัญของ เอส หนึ่ง และ เอส สอง จากแค่มาตรฐานการรายงาน ให้กลายเป็นเครื่องมือสร้างความสามารถในการแข่งขัน และก็การเติบโตอย่างยั่งยืนได้อย่างแท้จริงค่ะ
ทำให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ภาระจริง ๆ แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของธุรกิจเองเลย เอาละครับ สรุปแล้วจากการพิจารณาเนื้อหาเกี่ยวกับมาตรฐาน I F R S S วัน และ เอส ทู ในวันนี้ ก็มีประเด็นสำคัญที่เราได้ร่วมกันสำรวจไป สาม ประเด็นหลักๆ นะครับ ที่จะช่วยยกระดับการรายงานให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างผลกระทบได้มากขึ้น ได้แก่ หนึ่ง ก็คือการแสดงให้เห็นความเชื่อมโยงที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม ระหว่างการปฏิบัติตามมาตรฐานกับความได้เปรียบทางการแข่งขันที่วัดผลได้จริง
ค่ะ
ต้องไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างลอยๆ นะครับ แต่ต้องชี้ให้เห็นกลไกที่มันเป็นรูปธรรม เช่น การช่วยลดต้นทุนทางการเงินผ่านความโปร่งใสที่มากขึ้น การไปกระตุ้นนวัตกรรม ผ่านการวิเคราะห์ความเสี่ยงและโอกาสเชิงลึก หรือการดึงดูดและรักษาบุคลากรที่มีคุณภาพ ผ่านการแสดงจุดยืนด้านความยั่งยืนขององค์กร สอง ก็คือการบูรณาการข้อมูลความเสี่ยงทางการเงิน หรือ เอส วัน กับข้อมูลด้านสภาพภูมิอากาศ และความยั่งยืน หรือ เอส สอง อย่างมีความหมาย
อืม ใช่ค่ะ
ต้องแสดงให้เห็นนะครับว่าข้อมูล สอง ชุดเนี้ยมันไม่ได้แยกขาดจากกัน แต่ส่งผลกระทบซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง เช่น ความเสี่ยงทางกายภาพอย่างน้ำท่วมภัยแล้ง จาก เอส สอง เนี่ยมันส่งผลต่อมูลค่าสินทรัพย์และต้นทุนการผลิตใน เอส วัน อย่างไร หรือความเสี่ยงจากการเปลี่ยนผ่าน เช่น นโยบายหรือเทคโนโลยีจาก เอส สอง มันกระทบต่อรูปแบบธุรกิจและรายได้ใน เอส วัน อย่างไรบ้าง และ สาม ประเด็นสุดท้ายคือการยกระดับมุมมองการรายงาน จากการเป็นเพียงการปฏิบัติตามข้อกำหนดหรือ compliance ไปสู่การให้ข้อมูลเชิงลึก เพื่อการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์หรือ strategic insight
ค่ะสำคัญมาก
ต้องเน้นย้ำนะครับว่าข้อมูล เอส วัน เอส สอง เนี่ยไม่ใช่แค่รายงานที่ต้องส่ง แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ฝ่ายบริหาร ใช้กำหนดทิศทางธุรกิจ ตัดสินใจลงทุน ปรับโมเดลธุรกิจ ฝ่ายบริหารความเสี่ยงใช้ประเมินภาพรวมความเสี่ยงองค์กร คณะกรรมการใช้กำกับดูแล แล้วก็ฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์หรือ IR ของเราเนี่ยใช้สื่อสารเพื่อสร้างความเชื่อมั่นได้ การนำประเด็นเหล่านี้ไปปรับใช้นะครับจะช่วยให้การรายงานตามมาตรฐาน IFRS S1 และ เอส สอง ไม่เพียงแต่เป็นไปตามข้อกำหนดเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างคุณค่าเพิ่มให้กับองค์กร สามารถสื่อสารกับนักลงทุนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างมีประสิทธิภาพ และสนับสนุนการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวได้ด้วยครับ หากคุณผู้ฟังกำลังพัฒนาหรือปรับปรุงแนวทางการรายงานตามมาตรฐานเหล่านี้อยู่นะครับ แล้วก็ต้องการมุมมองหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ก็สามารถส่งข้อมูลหรือร่างรายงานของท่านเข้ามาให้เราพิจารณาในครั้งต่อไปได้เสมอนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ